ซึ่งรองโฆษกรัฐบาลก็ชวนคนไทยครับ ชวนกันสร้างสังคมไทยไร้ความรุนแรง รวมพลังในการหยุดความรุนแรงในทุกรูปแบบ เนื่องในเดือนรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัวครับ วันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ นางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีนะครับ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็เปิดเผยบอกว่าเนื่องในเดือนพฤศจิกายนของทุกปีครับ เป็นเดือนแห่งการรณรงค์ยุติความรุนแรงในครอบครัว ซึ่งจากสถิตินะครับมีการระบุเอาไว้ว่ากลุ่มที่ตกเป็นเหยื่อส่วนมากเลย คือกลุ่มเด็กและก็สตรีนะครับ โดยความอบอุ่นของครอบครัวนั้นเนี่ยจะมาจากการเริ่มยุติความรุนแรง เพื่อให้เด็กและก็เยาวชนของเรานั้นเติบโตมาในครอบครัวที่มีความอบอุ่น จึงขอเชิญชวนนะครับทุกๆคนเนี่ยมาร่วมกันรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและคนในครอบครัว ด้วยการแสดงจุดยืนของการไม่ยอมรับ ไม่นิ่งเฉย และก็ไม่กระทำความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัวทุกรูปแบบสำหรับการเปิดปฏิบัติการศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนหรือว่าสรสนะครับ ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่เริ่มต้นมาเนี่ยตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ครับประชาชนเนี่ยติดต่อขอรับการช่วยเหลือมากกว่า 2,200 รายแล้ว ซึ่งประเด็นที่น่าสนใจและก็สังคมต้องร่วมกันตระหนักอย่างมากเลยนั่นก็คือประเด็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับกลุ่มเปราะบาง ก็จะมีทั้งเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนะครับ
หากคุณผู้ชมค่ะพบเห็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสังคมนะคะเราสามารถมีส่วนหนึ่งในการช่วยพวกเขาได้นะคะโดยสามารถแจ้งเหตุได้ค่ะที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนของพม.นะคะ1300 1300 อันนี้สายด่วนของพม.นะคะโทรได้ฟรี 24 ชั่วโมงหรือแจ้งเหตุค่ะผ่าน LINE OI นะคะ ESS Help Me ESS Help นะคะ HELP ME ESS Help Me นะคะเพียงแค่กดปุ่มเพิ่มเพื่อนเท่านั้นนะคะก็จะมีทีมของพม.เนี่ยลงพื้นที่ไปช่วยเหลือท่านนะคะและไม่ใช่เพียงของพม.เท่านั้นที่จะลงพื้นที่ไปนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลต่างๆนะคะลงพื้นที่ช่วยเหลือแบบครบทุกด้านจริงๆค่ะ
ครับ ใช่